สวัสดีคุณผู้ชมท่านด้วยนะครับเดี๋ยวเราสู่channel ฝันกลางวันนะครับผม เราวางแผนว่าเราจะมีไปเที่ยวทะเลนะครับ ก็จะเลยหาอุปกรณ์ไปแบบถ่ายรูปใต้น้ำเว้ย คือมันไม่มีกล้อง GoPro หรืออะไรที่มันกันน้ำแพงๆนะครับ ก็เลยไปลองหาซื้อ ซองใส่ดำน้ำมาดูนะครับ ก็จะได้เป็นรุ่นของทาง Gizmo นะครับ ก็เดี๋ยวมันราคาสักเท่าไหร่นะผมจำไม่ได้ 200-300 นี่แหละ ก็เดี๋ยวก็จะมีรับประกันด้วยนะ 6 เดือนนะครับ กันน้ำ IPX8 นะครับ 30 เมตรนะครับ ใส่ว่ายน้ำดำน้ำดูปะการังอะไรได้หมดเลยนะฮะ ก็มันมาแถมสายคล้องคอด้วย โอเค เดี๋ยวเราจะมาทดสอบมาดูนะว่ามันจะใช้ได้จริงไหมนะครับ ด้วยการที่ผมว่าจะ เอาทางของมันเนี่ย ไปใส่ทิชชู่เข้าไปก่อน แล้วก็กดไว้สักคืนหนึ่งนะครับ แล้วก็ เราก็จะมาดูว่าแบบ ก็ใส่ไปเลยคืนหนึ่ง คืนหนึ่งเลยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะมาเปิดดูกันว่า มันน่ะกันน้ำได้ <coughs> ได้ดีไหมอะไรเงี้ยทิชชู่จะเปียกมากไหมหรืออะไรเงี้ยนะครับ โอเค หน้าตาจะเป็นประมาณนี้ Gizmo นะครับ อ๋อ มีโค้ดกับ Open ตรงนี้ด้วย ไว้บิดเหรอ บิดเพื่อเปิดเหรอ อ๋อ เปิดแบบนี้ เปิดอ้าแบบนี้แล้วก็ไงต่อ มีวิธีการใช้ป่ะเนี่ย ไม่มีวิธีการใช้ มันก็จะมีเป็นเหมือนตัวล็อกนะครับ เป็นแบบกด มันดูแป๊กๆไงไม่รู้ว่ะ อ๋อ อ้าออกมาแบบนี้ ใช่เหรอวะ จะอ้ามาแบบนี้จริงเหรอ เฮ้ย ไม่น่านะ ซื้อมาจะพัง เฮ้ย ไม่น่าอ้าแบบนี้เต้ ชิบหายแล้วทุกคน ผมว่าน่าจะเป็นการสไลด์ว่ะ เราจะเปิด แบบนี้ เปิดแบบนี้ แล้วก็สไลด์ จริงปะไม่ได้สไลด์หรอ ไม่ได้สไลด์หรอทุกคน ล็อกเดียวด้วยหรอ ล็อกเดียวด้วยครับ ผมนึกว่ามันจะม้วนแบบทับกันหลายๆล็อกอะเฮ้ยทำเป็นเล่นเลยนะ มันมีแค่นี้เลย แค่นี้เลยจริงๆ ต้องลองดูครับ จะลองด้วยการใส่ทิชชู่ เข้าไป ว่าทิชชู่จะเปียกไหมอะเนาะ ใส่เข้าไปเลย แล้วก็ปิด จริงเหรอวะ แค่นี้เองเหรอ ดูแบบ ดูแลแบบไม่ปลอดภัยเลยอ่ะ มันชั้นเดียวเหรอ ผมเคยเห็นแบบ กดดูหลายยี่ห้ออ่ะ มันหลายชั้นมากอะนะ เอ้า ลองดู โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวแล้วใส่ทิชชู่ไว้ข้างใน เดี๋ยวจะหาอะไรทับไว้กดในน้ำ โอเค ไปดูกัน โอเค ก็ได้มาแล้วนะครับ เดี๋ยว จะกดไว้แหละ เอาไว้แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เปิดน้ำใส่ ก็เดี๋ยว ถ้ามัน เดี๋ยวครบเวลาแหละ เอาสัก 2-3 ชั่วโมงก็ได้ หรือยังไงก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะ น้ำจะเข้าไหมนะครับ แต่มันดูว่านั่นชั้นเดียวจริงนะ มันดูชั้นเดียวจริงครับ มันลอยขึ้นมาวะ ต้องหาอะไรมากดไว้ เขาเคลมว่าประมาณดำน้ำ1ชั่วโมงนะครับเขาเคลมไว้ดำน้ำ1ชั่วโมงแต่เดี๋ยวจะแช่ไว้สัก3ชั่วโมง ทับมันไว้ โอเคเดี๋ยวเป็นยังไงเรามาดูกันนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็แช่ไว้ประมาณสัก3ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในจะเป็นยังไงนะฮะว่ามันเปียกไหม เหมือนจะไม่เหลือเลยว่ะ หรือว่ามันแช่นานไปเปล่าวะ เดี๋ยวไปให้คนมือแห้งเขาอันนั่นดูนะฮะ ว่ามันเปียกไหม แล้วเรามาดูว่ามันจะเปียกไหม สัก3ชั่วโมงได้ปะเนี่ยแช่ไว้กดไปในน้ำอ่ะถ้าทิชชู่เปียกแสดงว่าไม่ผ่านนั่นน่ะเดี๋ยวผมแกะเองก็ได้ ใช่มันเคลมไว้ limit 1ชั่วโมงเราลอง3ชั่วโมงดู เฮ้ยเป็นไงอ่ะ3ชั่วโมงปรากฏว่า หน่อยๆครับ มันประมาณว่าชื้นๆอ่ะแต่ไม่ถึงกับเปียกเว้ยมันชื้นๆอ่ะ ผมว่าได้นะว่าผ่านอ่ะถ้า1ชั่วโมงว่าได้ครับ ชื้นๆครับชื้นๆผมว่าก็น่าจะผ่านอยู่นะ มันดูเหมือนจะไม่ผ่านแต่มันผ่านนะครับทุกคนเพราะว่าเราแช่นานไปหรือเปล่าแต่ว่าตามหลักมัน3ชั่วโมงน่าจะได้อยู่ แหละผมว่าได้อยู่นะฮะ โอเคเดี๋ยว ได้ลองไป ทะเลยังไงจริงๆเดี๋ยวจะมาบอกกันว่ามันได้ไหม